มหากาพย์คดีโฮปเวลล์ 33 ปี 2.7 หมื่นล้านบาท มาค่ะ เดี๋ยวเนเน่จะเล่าให้ฟัง คดีโฮปเวลล์นี้ลากยาวมานานหลายปีมากจริงๆ ล่าสุด 18 กันยายน 2566 ศาลปกครองกลางพิพากษาให้เพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ ไทยไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าโง่ 2.7 หมื่นล้านบาท ให้บริษัทเอกชนที่ชื่อโฮปเวลล์ แต่ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะ เรามาค่อยๆเดินย้อนอดีตไปด้วยกันนะคะ บทความนี้ยาวแน่นอน คดีนี้เรื่องกรอบระยะเวลาสำคัญมาก เนเน่จะค่อยๆเล่าให้เข้าใจง่ายๆ และอ่านสนุก ฟังสนุก ช่วยกันอ่านให้จบ ฟังให้จบนะคะ เริ่มต้นที่ 9 พฤศจิกายน 2533 รมว.คมนาคม มนตรีพงษ์พาณิชย์ในรัฐบาลของนายกชาติชายชุณหะวัณ ได้ริเริ่มโครงการมูลค่ากว่า 80,000 ล้านบาท ซึ่งต้องใช้เวลาทั้งสิ้น 8 ปี เพื่อสร้างทางยกระดับด้วยวัตถุประสงค์ที่จะแก้ปัญหารถติดให้กับคนไทย โครงการใหญ่อภิมหาใหญ่นี้ มีบริษัทเข้าร่วมประมูลสัมปทานทั้งสิ้นนะคะ 1 ราย ซึ่งก็คือบริษัทโฮปเวลล์นั่นเอง เรื่องนี้ก็น่าคิดนะคะ เอาละค่ะ 8 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก 30 มกราคม 2541 จำวันนี้เอาไว้ให้แม่นเลยนะคะ วันนี้จะมีความสำคัญในภายหลังอย่างแน่นอน 30 มกราคม 2541 นะคะ รมว.คมนาคม สุเทพเทือกสุบรรณในรัฐบาลชวนหลีกภัย 2 เห็นว่าการทำงานเป็นไปด้วยความเร็วเท่ากับหอยทาก จริงๆแล้วงานต้องเสร็จใน 8 ปี แต่ทำไป 8 ปีแล้วยังได้แค่เสา เสร็จไปแค่ประมาณ 30% ของแผน จึงตัดสินใจบอกเลิกสัญญาสัมปทานอย่างเป็นทางการ บริษัทโฮปเวลล์เป็นผู้เสียประโยชน์หลัก บอกว่างานไม่ได้ล่าช้าเพราะเขาผิด แต่ทางราชการไทยทำงานช้า การย้ายประชาชนออกจากพื้นที่การรถไฟก็ล่าช้า เขาก็ไม่ยอมค่ะ 6 ปีผ่านไป 24 พฤศจิกายน 2547 บริษัทโฮปเวลล์ร้องต่อคณะอนุญาโตตุลาการ เพื่อเรียกค่าเสียหายจากการยกเลิกสัญญากระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย จากนี้ไปเนเน่จะขอเรียกตรงนี้ไว้เป็นภาครัฐนะคะ ภาครัฐจะต้องจ่ายเงินให้เขา 5.6 หมื่นล้านบาท และทางภาครัฐเองก็เลยเรียกร้องกลับว่าบริษัทโฮปเวลล์เองก็ต้องจ่ายค่าเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโครงการเป็นเงินกว่า 200,000 ล้านบาท ต่างคนก็ต่างเรียกร้องค่ะ เอาแล้วไงล่ะคะ แต่เรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็หายไปนานกว่า 5 ปีนะคะ การตัดสินครั้งที่ 1 8 พฤศจิกายน 2551 คณะอนุญาโตตุลาการตัดสินให้ภาครัฐต้องจ่ายเงิน 11,888.75 ล้านบาท เพราะบอกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ทีนี้ทางภาครัฐของเราเองก็ไม่ยอมค่ะ ด้วยสภาพเศรษฐกิจไทยตอนนั้นก็ไม่ดีด้วย เลยมีการเดินหน้าร้องต่อศาลปกครองกลางต่อไปค่ะ เรื่องราวก็หายไปอีกประมาณ 6 ปีนะคะ จนมีการตัดสินครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2557 ศาลปกครองกลางให้เพิกถอนคำวินิจฉัยของคณะอนุญาโตตุลาการ เอาละค่ะงานนี้มีเฮ แต่เรื่องก็ยังไม่จบนะคะ 1 เมษายน 2557 บริษัทโฮปเวลสู้กลับค่ะ ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด สู้อยู่อีก 6 ปีได้ค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าหลังจากจุดนี้ไปเรื่องราวจะเริ่มเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ ให้ดูวันที่ต่างๆไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าวันที่เหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการแพ้ชนะคดีเลยค่ะ ก้าวมาสู่การตัดสินครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2562 ศาลปกครองสูงสุด พิพากษาให้เป็นไปตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ภาครัฐต้องจ่ายเงิน บวกดอกเบี้ย 7.5% อีกนะคะ ให้กับบริษัทโฮปเวลล์ ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นเงินทั้งสิ้น 2.7 หมื่นล้านบาทค่ะ ทางภาครัฐเองก็ยังสู้ต่อไปนะคะ 22 พฤศจิกายน 2562 ภาครัฐเสนอให้คณะรัฐมนตรีสู้คดีต่อ ขอให้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาคดีใหม่ แต่เมื่อ 22 กรกฎาคม 2563 ไม่นานหลังจากนั้นนะคะ ศาลปกครองสูงสุดไม่รับพิจารณาค่ะ ณ จุดนี้เหมือนเราจะรู้แพ้ชนะกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังค่ะ ก่อนที่เนเน่จะเริ่มเดินหน้าเล่าต่อนะคะ ต้องขอย้ำว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คดีนี้พลิกก็คือเมื่อปลายปี 2562 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายให้นักกฎหมายมือพระกาฬเข้าช่วยภาครัฐต่อสู้คดี และคนคนนั้นก็คือพี่ตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคพระเอกของเรานั่นเองค่ะ โดยพี่ตุ๋ยได้ลั่นวาจาไว้ในโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมจะพยายามอย่างถึงที่สุด เพื่อเป็นของขวัญให้กับประเทศของเราครับ พูดเสร็จแล้วพี่ตุ๋ยก็เดินหน้าต่อสู้มาโดยตลอด แต่พี่ตุ๋ยไม่ได้สู้คนเดียว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณศักดิ์สยามชิดชอบ และนิติกรรถไฟหัวใจทำเพื่อชาติ คุณสุทธิรักษ์ยิ้มยัง เป็นกำลังสำคัญทำให้การสู้คดีโฮปเวลล์นี้เป็น Mission Possible ค่ะ เปลี่ยนศาล 17 พฤศจิกายน 2563 ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นศาลรัฐธรรมนูญ เพราะเห็นว่าศาลปกครองสูงสุดมีการนับอายุความคดีผิดพลาด ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ นับอายุผิดจริง 17 มีนาคม 2564 ศาลรัฐธรรมนูญลงมติว่าศาลปกครองสูงสุดนับอายุความคดีผิดพลาดจริง ซึ่งไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองสูงสุดจะนับอายุความคดีจากวันที่ศาลเริ่มดำเนินการ ซึ่งคือ 9 มีนาคม 2544 ไม่ได้ แต่ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุก็คือ 30 มกราคม 2541 เป็นวันที่มีการบอกเลิกสัญญาสัมปทานอย่างเป็นทางการ ซึ่งด้วยกฎหมายมาตรา 51 คดีเช่นนี้มีอายุความแค่ 1 ปี หมายความว่าคดีนี้หมดอายุตั้งแต่ 30 มกราคม 2542 แล้ว เสริมอีกนิดนึงนะคะว่ามีการแก้กฎหมายระหว่างการต่อสู้คดี เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 มีการยกเลิกมาตรา 51 เพื่อขยายกรอบออกไปว่าคดีเช่นนี้ให้มีเวลาในการยื่นฟ้อง 5 ปี แต่อย่างไรก็ดี บริษัทโฮปเวลล์ร้องคณะอนุญาโตตุลาการในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2547 ค่ะ ก็ยังเป็นเวลา 6 ปีกว่าๆหลังจากวันที่ 30 มกราคม 2541 อยู่ดี ฉะนั้นการนับอายุความคดีจึงมีการผิดพลาดจริง และการพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดจึงไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญค่ะ ศาลสั่งศาล 4 มีนาคม 2565 ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้ศาลปกครองชั้นต้นรับคำขอพิจารณาคดีใหม่ และศาลปกครองกลางก็ตอบรับพิจารณาคดีใหม่ด้วย จนล่าสุดนี้ประเทศไทยชนะค่ะ 18 กันยายน 2566 ศาลปกครองกลางตัดสินให้เพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการที่เคยตัดสินไว้ว่าภาครัฐต้องจ่ายค่าโง่ 2.7 หมื่นล้านบาทให้กับบริษัทโฮปเวลล์ เนื่องด้วยบริษัทดังกล่าวยื่นร้องอนุญาโตตุลาการล่าช้ากว่ากฎหมายกำหนดถึง 1 ปี 9 เดือนเศษ ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วหลายๆคนตอนนี้ก็คงมีความรู้สึกผสมผสานระหว่างความเห็นใจต่อบริษัทเอกชนเช่นบริษัทโฮปเวลล์ที่ต่อสู้มายาวนานแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไป ความดีใจที่ลูกหลานคนไทยสุดท้ายไม่ต้องแบกรับหนี้ 2.7 หมื่นล้านบาทไปชั่วลูกชั่วหลาน และความเหนื่อยใจที่ได้เห็นว่าการโกงกินในโครงการเมกะโปรเจกต์ทำให้ประเทศชาติเสียหายได้ขนาดไหน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือคดีโฮปเวลล์เป็นตำนานสอนใจนักการเมืองไทยและคนไทยไปอีกนานค่ะ ทุกครั้งที่เราผ่านไปเห็นตอม่อของโฮปเวลล์อย่าเพียงแต่ก่นด่าและสอนลูกหลานว่านี่แหละอนุสาวรีย์คอร์รัปชันของไทย แต่ขอให้ตอม่อนั้นดึงสติเราทุกครั้งและทำให้เราฉุกคิดด้วยว่า ในบทบาทที่เรามีอยู่ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม เราจะทำอะไรได้บ้างให้คอร์รัปชันหมดไปจากไทย เพราะทุกท่านคะ การแก้คอร์รัปชันนั้นไม่ได้อยู่ในมือใคร แต่อยู่ในมือของพวกเราคนไทยทุกคนค่ะ ตราบใดที่คนไทยยังใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินช่วยลูกเข้าโรงเรียน ใช้เงินให้ตนรอดจากการถูกตำรวจจับ ตราบนั้นคอร์รัปชันก็จะยังอยู่คู่กับคนไทยต่อไป ต่อให้มีพี่ตุ๋ยพีรพันธ์อีกสัก100 คน ก็คงจะช่วยปกป้องประเทศไทยไม่ได้ซะทั้งหมดหรอกนะคะ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองค่ะ มาเปลี่ยนไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ